วีระคาร์เซอร์วิสมาสด้าสอง สวัสดีครับ เป็นไงฮะอาการตอนนี้ มาสด้าสองเกียร์ออโต้นะครับ
ไปเปลี่ยนเกียร์มาสามรอบแล้วอะ
สามรอบเนี่ยระยะเวลานานแค่ไหน
ประมาณประมาณสี่เดือนอยู่ในสามสี่เดือนได้ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเปลี่ยนเกียร์สามลูก
ก็ไปสามร้านเขาบอกเป็นปัญหาที่เกียร์อย่างเดียวก็เปลี่ยน
เขาให้เปลี่ยนเรา
เหรอ
แล้วมันไม่
ก็ไม่รู้
แล้วเขา
หาย
เรื่อง
แล้วเขาไม่มีประกันเหรอ
มีแต่เราไม่ได้กลับไป
มีแต่ว่ากลับไปเขาก็ให้ให้เปลี่ยนเกียร์อีกอ่ะหนูก็เลยไม่ไป
เออจริง
อืม
เหรอเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะเป็นไง
แล้วเขาก็เลยติดตัวนี้หนูก็เลยวิ่งมาได้เรื่อยๆหนูก็เลยติดกล่องนี้เพราะว่ากล่องนี้พอโค้ดขึ้นปุ๊บมันลบหนูก็วิ่งได้มันก็ไม่กระชาก
เขาก็พูดคล้ายๆกันหมดเลยไงเราก็แบบ
อ๋อ
แต่พอพอวิ่งไปเนี่ยพอที่เกิดเกิดสตาร์ทปุ๊บมันจะกระตุกนิดนึงอะค่ะ หนูลองสตาร์ทให้พอสตาร์ทปุ๊บเฮียลองเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะกระตุก
แล้วมีไฟอะไรโชว์ไหมครับ
มีไฟโชว์ค่ะไฟโชว์กับไฟโฮสถ้าไฟโชว์กับไฟโฮสขึ้นไปที่ไหนเขาก็จะขึ้นว่าเกียร์
มี
ต้องลองสตาร์ท จะ หลักเข้าเกียร์ปุ๊บมันก็จะกระตุกมันจะขึ้นตัวนี้กับโฮสนะคะ
อืม ไฟ engine โชว์ เรียกไมล์สองแสนห้านะ
เข้าถอยหลังปุ๊บบางทีก็จะกระตุก
เราจะไม่รู้สึกใช่ไหม
รู้สึกมันกระชากถ้ามันกระตุก
แรงกว่านี้ไหมฮะหรือว่าประมาณนี้
แรงบางทีก็แรงค่ะแล้วแต่อารมณ์เขาอะค่ะ
อ๋อ
ก็บางทีก็แรง หนูวิ่งมาได้เพราะไอ้ตัวเนี้ยตัดโค้ดนะคะ
มันเป็นลบโค้ดมันเป็นมันเป็นที่ปลายเหตุมันต้องซ่อม
อ่าใช่ใช่เข้าเข้าใจอยู่ค่ะ
ใช่หนู
ครับ
ก็ติดไว้ก่อนก็หาร้าน
อ๋อ
พอดี search ในเน็ตเจอปุ๊บมาเลย หนูไปทุกร้านเขาก็จะให้แต่เปลี่ยนเกียร์ค่ะ ล่าสุดก็เลยไม่เปลี่ยนร้านที่สี่ให้เปลี่ยนเกียร์อีก
อืม ก็เลยก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลยพักก่อน
พักก่อนค่ะ
ร้านเดียวเกียร์สามลูกเหรอฮะร้านเดียว
ไม่ใช่สะ
ไม่ใช่ค่ะ
สองร้าน
สองร้าน
ร้านร้านแรกเปลี่ยนสองครั้งค่ะเขารับประกันเปลี่ยนสองครั้งอาทิตย์วิ่งได้อาทิตย์หนึ่งอะค่ะและอาทิตย์หนึ่งเขาเปลี่ยนก็เป็นอีกเขาก็ไม่รับประกันแล้ว
อืม อืม
พอไปอีกร้านหนึ่งก็โชว์ลบเกียร์เหมือนกันก็เขาบอกว่า ให้เปลี่ยนเกียร์แล้วจะหายพอเปลี่ยนไม่หายก็
ก็พักเราก็พักก่อน
ก็พักพักเลยคราวนี้พักยาวเลยค่ะ
อ๋อ อ่าร้านสุดท้ายนี่เปลี่ยนแล้วหายไหมครับ
ไม่หาย
อ๋อไม่หาย
แล้วก็ไปร้านเพื่อนซันเขาติดตัวนี้ให้ก็เลยวิ่งได้
อ๋ออันนี้มันอันนี้มันเป็นตัว
ใช่ใช่
เขาเขาแก้
คล้ายๆตัวเนี้ย
เขาแก้ไม่ได้อะเขาก็เลยช่วยแค่ให้วิ่ง เมื่อวันหนูดูในเน็ต
เราเลยพักก่อน
ก่อนที่มันจะเป็นคือไปล้างแอร์ค่ะ ไปล้างไปล้างแอร์มันถึงขึ้นแล้วก็เป็นยาวเลย ไปล้างแอร์
วีระคาร์เซอร์วิสมาสด้าสอง เกียร์ออโต้มีปัญหา ไปมาหลายที่เปลี่ยนเกียร์ไปสามลูก ไม่จบ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะจบไหมนะครับ จบอยู่แล้วนะวีระคาร์เซอร์วิส ยังไงก็ต้องจบ รับจบทุกกรณี นะครับ เลขไมล์สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ชิปซูโนบีอิเล็กทริคอล ชิปซูโนบี
ไม่ผ่านไม่ผ่านแต่ตอนนี้มันโดนไล่ออกแล้ว
พี ศูนย์เจ็ดห้าแปด ชิปซูโนบี อ่ะเดี๋ยวจัดการ ดูแลให้ครับ